เอาละครับก็ ขอเสียงปรบมือครับให้กับคู่ชิงชนะเลิศครับการแข่งขันครับฟุตบอลครับไอ้ฟุตซอล ACR ครับ X DP LISTA CUUP ฮะ คู่นี้ครับ ไม่ทันแล้วอ่ะ12 นาที 2 ครึ่งครับ ไม่ได้เดี๋ยวเคลียร์ให้หน้างานเลย เดี๋ยวจากนี้ครับโอ้ล้วนเองครับ วินไหลมาอนุพงศ์ตบ เลยครับโอ้แล้วตกกลับมาครับตรงนี้ครับไม่ผ่านแล้วโอ้ยฟาวแล้วขอโทษกันขอโทษกันขอโทษกัน แล้วโอ้โดนสกัดทีครับหลุดเฟิร์สครับวัฒนาครับตกกลับมาครับ มีสัญญาณอีกเฟิร์สครับวัฒนาครับตกกลับมาครับ มีสัญญาณอีกตรงนี้ให้บอลย้อนเข้ากลางโอ้ ได้ฟาวแล้ว ตรงนี้ให้บอลย้อนเข้ากลางโอ้ ได้ฟาวแล้ว สิครับให้มาไม่ดีครับตกกลับมาทางขวาครับนี่ครับนัทพลไหลไปตรงนี้จับขยับมาแล้วใส่ซ้ายโอ้ แล้วเอ้า เรียบร้อย สิครับให้มาไม่ดีครับตกกลับมาทางขวาครับนี่ครับนัทพลไหลไปตรงนี้จับขยับมาแล้วใส่ซ้ายโอ้แล้วเอ้า เรียบร้อย แล้วฟาวแล้วครับโอ้จังนี้ครับก็ แล้วฟาวแล้วครับ โอ้แล้วตกกลับมาครับตรงนี้ครับไม่ดีครับโอ้ตรงนี้ก็ให้บอลตรงซ้ายครับตกกลับมาใหม่ครับทางขวาสุดยัดเรียบเลย ตอนนี้ก็ย้อนคืนกลับมาเปิดยาวๆเลยตบกลับมาขวาแล้วยัดโอ้ย แล้วออกมาทางขวาสุดแล้วตัดกลับมาใส่ขวาโอ้ไม่ได้ แล้วซ้ายโอ้ติดเซฟ เรายัดมาช่องนี้ครับขวาทีไม่ได้ เรายัดมาช่องนี้ครับขวาทีไม่ได้ โอ้ออกข้างครับ แล้วตบกระบาครับทางซ้ายใส่โอ้ไม่ดีครับ แล้วตบกระบาครับทางซ้ายใส่โอ้ไม่ดีครับปัง แบ็คสาโลดยกมาจากนี้แล้วใส่เอา โอ้ปัง แบ็คสาโลดยกมาจากนี้แล้วใส่เอา โอ้ ไม่ได้ครับ
อือหือ อือหือ 1-0 1-0 1-1 1-1 2 2-1 ผู้ใหญ่ไก่ X 2-2 2-2 โอ้โหไม่เข้า โอ้โหไม่ ล้วน A ครับผม ล้วน A ครับบอก อะไรครับเนี่ย โอ้ย ยังไม่จบ โอ้ย ยังไม่จบ โอ้ เซฟอีกแล้วครับ โอ้ อยู่ในความสงบครับผู้ชมอยู่ในความสงบครับ โอ้ ได้แชมป์แล้วครับผู้ใหญ่ไก่เอ็กชลธิชา ครับสำหรับแชมป์ของ ACR ยินดีด้วยครับผม รองแชมป์ก็เป็นล้วน FC นะครับ มันมากครับคู่นี้